เอาเป็นว่าพูดถึงศิลปินของเราแล้วเชิญมาเลยดีกว่ามา
ครับ ครับผม
ขอเชิญพบกันเลยนะครับกับพี่วิทย์ เอฟ หนึ่ง ออฟสุวรรณัทนะครับนัทศักดาธรนัททิวและซานีครับผม ขอเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับสวัสดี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 ครับเชิญเลยครับผม
สวัสดีครับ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 ครับ สวัสดีครับ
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 อ่า อ่าอ่าให้เรา The Winner Project เนี่ยทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าครับผม
นี่ครับ เชิญพี่วิทย์ก่อนเลยครับ
อ่ะ สวัสดีครับทุกคนครับน่ารักมากเลย โอ้โห
วันนี้มากันเยอะมากพี่ต้องบอกว่าปกติเนี่ยถือว่าครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เยอะที่สุดเลยรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เนี่ยแฟนๆมาเหมือนกับว่าเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตใหญ่ไปแต่ก็ยังเหมือนไม่เต็มอิ่ม
ครับ ครับ ครับ
วันนี้มาเจอกันอีกครับพี่
เขาได้เป็นทุกทุกครั้งเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไหนก็แล้วแต่จะใหญ่หรือเล็กนะครับก็ผมก็ผมก็อาศัยแฟนคลับคนอื่นนะดูป้ายผมไม่ดีเลยเห็นไหม
ครับผม
เฮ้ย
นี่
อยู่ในใจป้ายพี่อยู่ในใจอยู่ในใจ
มี เออครับผม
น่ารักมากทุกคนน่ารักมากครับขอบคุณครับ
ครับอ่านี่เป็นความรู้สึกของพี่วิทย์นั่นเอง
ครับผม
มาที่หนึ่งสาวหนึ่งเดียวคนนี้ของเรา อะไรอะไร
แฟนคลับเยอะมาก
เดี๋ยว ยังไม่ได้พูดเลย
ซิซิปเลอร์จะแตกแล้วค่ะคุณ
เออ
กระจกซิปเลอร์จะแตกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งคือที่จริงตอนแรกยังคุยคุยกันอยู่ว่าโอ้โหพอจบคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวจะไม่ค่อยได้เจอกับพี่ๆแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นงาน
น้องนัททิวบอกเฮ้ยอย่ามาเหมาอย่ามา
น้องน้อง
เออจะจะไม่ได้เจอพี่ๆกับน้องๆแล้ว
เหมา
อันนี้ก็เป็นงานงานแรกหลังจากคอนเสิร์ตที่เราได้มารวมกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ก็ดีใจมากเลยค่ะ
เราได้มาเจอกับแฟนๆด้วยวันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับผมอ่ะแล้วนัทนะครับ
สวัสดีครับผม Nat ศักดาทรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดนัดเดี๋ยวผมครับผมอยากจะทราบมากเลยครับว่า เอ๊ะว่า ว่าไอ้แท่งแท่งดาบดาบเนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับ
นั่นน่ะสิ <laughs> ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ทำไมแฟนคลับ Nat จะต้องมีดาบดาบที่เป็นแสงเลเซอร์คือคือคือมันสื่อถึงอะไรเลยครับผม
ชอบ Star Wars
เอาไว้มาจิ้มนะ
เวลาร้องร้องผิดก็ตีนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไม่ครับก็ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมา
ครับ
Hot Live Studio อีกครั้งเพราะว่าครั้งล่าสุดที่มารู้สึกจะอัลบั้มแรกตอนนั้นก็สองปีแล้วครับก็ดีใจ
ครับผม แล้วบรรยากาศวันนั้นกับวันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนครับนั้น
เอ่อต้องเรียกว่ายิ่งนานวันยิ่งอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆครับ
ยัง <laughs> ยิ่งอบอุ่นขึ้นแฟนให้การตอบรับกันมากขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับ ครับผม
น่าดีใจมากๆนะครับอ่ะแล้วสำหรับออฟล่ะครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ๋อ ดีใจครับที่ได้กลับมาอีกในรอบ ตั้งแต่ปีสี่เก้าอ่ะ
โอเคเราอย่าไปนับอย่าไปลบห้าสามนะอ่าสี่ปีเท่านั้นเองล่ะ
เอาเอา เอาง่ายๆเพราะว่าเพราะว่าพอดีเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นทางการการร้องเพลง
อ่า
ครับ
ไป
ครับผม
วันนี้กลับมาอีกแล้ว ดีใจมากที่เจอวัยรุ่นนะครับ
อ๋อ
ขอเสียงให้ออฟสุพนัทอีกสักครั้งหนึ่งหน่อย
คุณออฟครับคุณใช้ท่าเดียวกับเจไดเลยนะเจไดจะบอกเอ้ยผมมีอะไรให้คุณครับ
อะไรครับ
อย่ามาว่าผมมันเป็นท่าของเจไดเขาผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าท่านี้ได้ผลตลอดเจไดใช้ได้ผลตลอด
สุดยอด
เป็น
แล้วนัดอีกหนึ่งนัดครับผม
ครับผมนะครับ
สวัสดีครับ ผมนัททิว เอ เอฟ ห้า นะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่วันนี้ได้ได้ได้กลับมาทำงานกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ The Winner Project ครับผมก็ เหมือนตอนแรกนึกว่าคอนเสิร์ตจบแล้วเราอาจจะแบบเอ้ยเจอกันน้อยลงอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสก็ดีใจครับนอกจากเจอพี่ๆศิลปินแล้วก็ยังได้เจอแฟนคลับของพี่ๆศิลปินทุกคนด้วยครับก็อยากบอกว่าการทำงาน
ครับ อืม
The Winner Project เนี่ยเป็นอะไรที่ผมมีความสุขมากๆที่ได้เจอทุกๆคน
ครับผม
แล้วก็ได้เจอบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้นะครับก็ดีใจครับผม
อ่า
อ่าและนี่ก็คืองาน Hot Live Studio ของเรานี่เอง
ใช่ครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวถามความพิเศษของโปรเจกต์นี้ดีกว่านะครับผม
ครับผม
The Winning Project นี้มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับ
อืมยังไงครับเนี่ย
อ่าความพิเศษสำคัญสุดเลยคือเราหกคนหกแชมป์มารวมตัวกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็มีซิงเกิลคนละหนึ่งเพลงนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนัทเกียร์
อี พี อัลบั้ม
อี พีอัลบั้มนะครับผมจะไปนึกถึงซี
อี พีตอนนี้มี อีพี ออกแล้ว
ที ตลอดเลย
ไม่
ซี ดี และ ดี วี ดี
ไม่ใช่
ซี ที คือเป็นสปอนเซอร์เรา
E ครับ E ครับครับครับ
อีพี อัลบั้มนะครับก็ตอนนี้วางแผนไปแล้วด้วยนะครับมีดี
ครับผม
วี ดี ด้วยนะครับผมเพิ่งผ่านมากับคอนเสิร์ตนะครับอะไรว่าไงนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อ
อะไรกันครับหนูครับหนู
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเรามาคุยกันทำไมมันต้องพูนๆนะครับแต่ละโปรเจกต์นี้ก็คือเป็นการรวมตัวของแต่ละแชมป์แต่ละซีซั่นนั่นเอง
อ่ะ
เออครับผม
ใช่แล้วครับ
อืมซึ่งถามหน่อยพี่วิทย์เคยได้ไปแจมกับใครมาก่อนไหมในสี่คนนี้ห้าคนถ้ารวมพี่ตุ้ยด้วยถ้ารวมคุณตุ้ยด้วย
ในในห้าคนนี้ผมเคยได้ทำงานกับออฟสุพนัทเมื่อ
อ๋อเอาสุพนามาก่อนแล้ว
อัลบั้ม Dream Team นะครับอัลบั้ม
ครับอ๋อ
เอ เอฟหนึ่ง เอ เอฟ สอง เจอกัน
ครับผมแต่คนอื่นก็ยังไม่เคย
ครับผม
ยังครับยังครับ
จะได้มาเจอกันในโปรเจกต์นี้นี่แหละ
ครับผม
นะครับแล้วคนอื่นมีอะไรอยากเสนอแนะเพิ่มเติมไหมสำหรับโปรเจกต์นี้ความพิเศษของมัน
ก็เราเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่กันไปนะครับคอนเสิร์ต
ใช่
ครับ
สามมิติครั้งแรกแต่ว่าใครพลาดไปเนี่ยไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย
อืม
คอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ย
ครับ
จะเข้าเป็นหนังภาพยนตร์สามมิติฉายในโรงสามมิติทั่วประเทศ
ครับสาม
โอ้โ
นะครับ
มิติเลย
ห
ถูกต้องครับ
ฮะ วันที่เท่าไหร่นะครับ
เดือนพฤศจิกายน
เดือน
ประมาณเดือนพฤศจิกายน
ครับ
พฤศจิกายน
ครับผม
ถ้าเดือนหน้าออกมานี่ไม่ใช่ของจริงนะครับ
ไม่
อย่าไปหาซื้อกันมาต้องรอเดือนพฤศจิกายนเท่านั้น
อาจจะอาจจะไม่ใช่สามมิตินะฮะอาจจะเป็น
ผมก็กลัวพี่พิษเอามาปล่อยนั่นแหละไม่ได้ใครหรอก
บ้า
ครับผม
จะทำอย่างนั้นทำไมนะฮะ
ครับผมอ่ะ
จริงๆจริงๆแล้วพวกเราก็เคยได้ร่วมงานกับพี่บิ๊กด้วยนะกับออฟด้วยตอนนั้น
ใช่
อ๋อ
คอนเสิร์ตจำได้ไหม
อุ้ย ผมไม่ผมเกผมเขินเลยเอทามปะทะเอ
อ่า เอเอไง
เอฟไง
เอ
ใช่
ตอนนั้นนี่ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราด้วยดีเจ
หนุ่มมาก
ครับผมนะฮะ
แล้วก็ได้ปะทะกับพี่ๆด้วย
แต่ไฮไลท์ของคอนเสิร์ตนั้นจำได้เลยนะ
ครับ
คืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
อะไรครับ
พี่มดดำร้องไอคุณเซอร์วา
สุดยอด
ทำไมภาพดีๆคุณไม่จำนะฮะไปจำภาพเลย
ไฮไลท์ โอ้จำมากจำมาก
นะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงานสนุกๆที่เราได้เคยร่วมงานกันมานะครับ
เออ ครับ ครับผมหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะฮะ เอ ไทม์ เอ เอฟ
ไม่รู้เขาจะอยากเจอเราหรือเปล่าสิ
อยากเจอครับ
อยากเจอเราอยากเจอแล้วยังไงก็รอติดตามแล้วกัน
อยาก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  ครับผมนะฮะ
นะครับผมอ่ะแล้วสำหรับหนึ่งสาวคนเดียวในรอบนี้
โอเค
เฮ้ยฮัลโหลพอกันไหม เฮ้ยพอกัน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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่โบพี่โบ
ไม่ใช่อย่าดู
เขาเป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามซานี้ดีกว่าหนึ่งสาวคนเดียวมาร่วมงานกับชายหนุ่มล้วนๆแบบนี้เป็นยังไงบ้างหนักใจไหม
ค่ะ ชอบ ชอบผู้ชายค่ะ
ชอบ
ชอบผู้ชายครับผม เป็นคนใจใจใจนะเปิดเผยกันใจใจ
ใช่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 
อะไร
จริงใจนะฮะจริงใจนะครับชอบผู้ชายเลยและ
สนุกดีค่ะสนุกดี
ครับ
ค่ะ
สนุกดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ
แล้วร่วมงานกับพี่ๆที่เขาร้องเพลงเก่งๆเป็นไงบ้างครับซานิ
ก็ตื่นเต้นค่ะตอนแรกตื่นเต้นแต่ว่าเออพออยู่รวมกันนานๆแล้วสนิทกันมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่เกรงไปแล้วอะค่ะสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะ
เออ รู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนกันไป
อืม
ใช่ใช่
แล้ว
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีๆซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็พร้อมจะมาโชว์ให้เราฟังกันอยู่แล้วแต่ละคนวันนี้เตรียมเพลงกันมาโดยเฉพาะรวมถึงวันนี้นะฮะเราจะมีของรางวัลพิเศษจากแต่ละคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับของรางวัลแจกทุกคนที่มาในวันนี้กันด้วยแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ไปผู้โชคดีเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นเดี๋ยวรอติดตามในช่วงท้ายแต่ตอนนี้ทุกคนพร้อมอยู่แล้วนะครับขอเสียงให้กับ
ถูกต้องครับพี่โบครับผม ครับ ใช่ ใช่ครับ
The Winner Project ครับผม
ครับ